สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะในหลวงพระราชินี พระราชทาน พระบรมราชวโรกาส เมื่อเวลา 15:25 น.วันที่ 20 พฤศจิกายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทาน พระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆจำนวน 4 คณะเข้าเฝ้า ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดาตามลำดับดังนี้ นางสาวปิยกุลบุญเพิ่ม ประธานศาลฎีกา นำผู้พิพากษาประจำศาลเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้ นายจิรพัฒน์ พันทวี เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม นายสิทธิพงษ์ ตัญญพงษ์ปรัชผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งเลขาธิการประธานศาลฎีกา และนายพีม ธงสันติ เลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการ ฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม เข้าร่วมเฝ้าด้วย นายสิงห์ชัย ธนินซ้อน อัยการสูงสุด นำอัยการประจำกอง เฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ก่อนเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้ นายสมศักดิ์ เวชวิไล รองอัยการสูงสุด นายทรัม ชาลีจันทร์ อธิบดีอัยการ สำนักงานคณะกรรมการอัยการ และนายรมศักดิ์ ธรรมชัยเดชา เลขานุการอัยการสูงสุด เข้าร่วมเฝ้าด้วย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นำตุลาการศาลทหาร เฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้พลเอกประชาพัฒน์ วัจนรัตน์ เจ้ากรมพระธรรมนูญ และพลโทสุรเชษฐ์ เจริญปรุ หัวหน้าสำนักตุลาการทหาร และตุลาการพระธรรมนูญ หัวหน้าศาลทหารสูงสุด ร่วมเข้าเฝ้าด้วย นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นำผู้บริหารสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ พร้อมด้วยผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชน ภาคีเครือข่ายสตรีทั่วประเทศ เครือข่ายผู้ทอผ้า และเครือข่ายผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้า เฝ้าทูลเกล้าถวายผ้าอัตลักษณ์ประจำท้องถิ่นทั่วประเทศ แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2564 ทั้งนี้ขอให้ในหลวงพระราชินีทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ